อะไรนะเตาอั้งโล่อะไรสักอย่าง อร่อย ไม่ไม่
โอ้โหมีมีชั้นบนด้วยเหรอ อะไร
อะไรน่ะอะไรน่ะ
อ๋อเราบ้านเรามันอยู่ในเมืองอะนะ
อะไรน่ะ
อำเภอเกาะยาวเป็นอำเภอที่อยู่ในจังหวัดพังงา แต่จังหวัดที่เราจะไปง่ายที่สุดคือจังหวัดภูเก็ต เพราะมีเรือหลายเที่ยว และก็มีเรือเฟอร์รี่สำหรับที่จะนำรถไปด้วยได้ง่ายๆ ปิดเทอมเคลียร์งานอยู่บ้านพักครูขอไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาลุยงานใหม่ ไปภูเก็ตสี่วันสามคืน
เจ็ดครึ่งพอดีเป๊ะ เราจะได้นั่งตัวไหนคะวันไหน
นี่เราอยู่ข้างๆค่ะ
น่าจะอยู่ข้างหน้าข้างนอกนะ คิดว่า
นะน่าจะเพื่อนน่าจะเข้าไปหมดแล้วนะ
อืม
เข้าหมดแล้วไหม ต้องเอาคนเข้าไป
เอาตัว
เรือเฟอร์รี่จากเกาะยาวไปภูเก็ตนะคะ มีวันละสองเที่ยว คือรอบแปดโมงเช้ากับรอบบ่ายสอง แต่ถ้าจะให้ดียิ่งมาจากที่อื่นนะคะ ต้องโทรเช็คกันก่อนเพื่อเป็นการจอง และก็เพื่อความชัวร์และบางวันรถเยอะมาก
รถหนึ่งคันแล้วก็คนข้างอีกหนึ่งค่ะ
รอบนี้ครูนั่งเรือไปลงที่ท่าเรือแหลมหินของภูเก็ตนะคะ และนี่ก็คือเบอร์โทรของเรือ นั่งเรือจากเกาะยาวมาภูเก็ตโดยปกติก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ มาถึงแล้ว
จุดหมายแรกของเรา
Robinson Lifestyle นี่ อะไร waterproof
ไม่ได้ซื้ออะไร
ก็ไปฉีดลงมานะ
ได้มาหลายชิ้นเลยจ้า จุดประสงค์ในการมาเที่ยวครั้งนี้คือมากิน ตะลุยกินค่ะ
มาวิ่ง
มาวิ่งเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ออกกำลังกาย
โอเค โอเค แต่ว่า ตอนนี้กำลังจะไปกิน ต้องกินก่อนวิ่ง ตอนนี้เราจะไปร้านอาหารญี่ปุ่นฮาลาลนะคะ
มากินตามรีวิวค่ะ ปักหมุดไปชื่อร้านนาวินเต้ ขับรถออกจากเมืองไปแล้วก็มาเลี้ยวกลับที่โลตัสถลางค่ะ
โลตัสนะคะ เลี้ยวกลับมาที่โลตัส
นั่นร้านซูชินะ
อ่า นาวินเต้ เลี้ยวนี่เลย
ซูชิ
ไหนล่ะนั่นน่ะอ๋อ
น่ากินมากเลย ชิมชิมชิม ไม่หกไม่หกไม่หก
นุ่มนะ อร่อยปะ ร้อน
ไปไหนหมดแล้ว ตอนนี้กำลังรอล็อตที่สองค่ะ
แบบนี้
ต่างๆ
กินแล้วกินอะไรต่อ กินแล้วไปหาอะไรกินต่อ ไปหาที่นอนค่ะ
คืนนี้นอนไหน โรงแรมที่เราจองนะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่ทางไปสนามบินภูเก็ตค่ะ ในแมปนะบอกไว้ว่าประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกมากนะคะ ถ้าเทียบกับแต่ก่อน ไม่รู้อะไรก็หาข้อมูล ปักหมุดไปนะคะ ขับไปเรื่อยๆ ชื่อโรงแรมว่าโรงแรมอะตอมค่ะ
ข้างหน้ามีคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
นี่มีเซเว่น เลยไปนิดนึง
ไปเป็นนิดนึง
นั่นนั่นเห็นเห็นป้ายเห็นนั่นน่ะเห็นรั้วแล้ว รั้วไอเนี่ย รั้วที่มันเป็นรูๆเนี่ย
ไหน ใช่เหรอ
เราเดินมาเซเว่นก็ได้
นี่เหรอ
อุ้ย airport
ไม่ใช่ อีกนิดนึงแอบบริษัทอีกนิดนึงอีกนิดนึง
<laughs> ผิดผิด เฮ้ยแต่มันคล้ายๆนั่นเชเชเออ
อีกนิดนึง นั่น แชร์จะจะเลี้ยวแล้วจ้าแชร์
เกือบไปแล้วนี่มันคล้ายๆกันเห็นไหมนะไอ้รูๆน่ะ
เอ่อ อันนี้จีนนะคะ
อืม
อันนั้นไฟแดงอันเลี้ยวเข้ามาค่ะ
อะตอมโอเคโอเค
คาเฟ่แชร์คาเฟ่ โรงแรมอะตอม โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ
อะไรน่ะ
วันนี้นะ
อะไรน่ะ
อ๋อเรามันบ้านเรามันอยู่ในเมืองอะนะ
<laughs> อะไรน่ะ บ้านในเมืองเหรอ
ในเมืองในเมือง
นี่เราเข้าป่าใช่ไหม หนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะคะ หนึ่งสอง
โอ้โหมีมีชั้นบนด้วยเหรอ เสียบเสียบเสียบ
อะไร ที่นี่ครูจองผ่าน Agoda นะคะ โรงแรม atomphukethotel หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกบาทยี่สิบสี่สตางค์ไม่รวมอาหารเช้านะคะ แยกเป็นส่วนๆนะคะนี่ห้องลงสระได้เลย
อืมน่ารักอะ
อืม โห
ดีก็สวย
ขึ้นมาดูขึ้นมาดู ขึ้นบันไดได้ดีแล้ว
ออกกำลังกายเนาะ
จะได้ถือเป็นการออกกำลังกาย ลงสระแล้วเรา แล้วแอร์มีสองตัวด้วยนะ ตัวบนตัวล่าง
พันกว่าบาทถือว่าถูกมากนะ
เนาะ
นี่สวยสุด
ไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ลงน้ำเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ไปหามื้อเย็น เราจะไปมื้อเย็นกันที่เดอะนายางคาเฟ่นะคะ ขับรถออกจากโรงแรมเลี้ยวซ้าย ไปเจอสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาไปทางสนามบินนะคะ ที่เนี่ยเราเคยไปกันแล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าซอยไหนยังไงครับคล้ายครับคา ไม่เป็นไรค่ะไปก่อน อืม เดี๋ยวหลงเอง
นี่ไหม
นี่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 ไหมอ่ะ
เอ๊ะนี่เหรอ
นี่แหละ ว่าถ้าไม่ผิดก็ ถ้าผิดก็เลี้ยวใหม่นะ
นั่นน่ะใช่ไหมสีดำอะในยาง
ใช่ไหม เออใช่ไหม
อืม ใช่ไหมนั่นน่ะสีดำมันไหมอ่ะ
ไหนแล้ว นั่นแหละฮาลานนะเออ
เออฮาลานเห็นป้ายแต่ไกลแล้ว
เดอะลูน่าฮาลานเดอะนายางคาเฟ่เออ เลี้ยวที่จอดข้างในใช่แล้วบาย
ข้างในได้ใช่ไหม
เดอะนายางคาเฟ่ จอดข้างในค่ะ
รู้สึกว่าไฟมันจะ ที่ก็ปิดไปไหนวะมันก็ไม่ไป ไม่ได้ทนเลย
ไปดูพระอาทิตย์ตก ก่อนไปขับรถเล่นนะ เลี้ยวซ้าย อ้าวก้อนเมฆบังไหมล่ะ
อืม
ไปไปดูว่าวิวมันเป็นยังไงเนี่ยเคยขับเข้ามาข้างในแล้วไหม รู้สึกเหมือนจะ
จากว่า คุ้นๆใช่ไหม
เออ โรงแรมเยอะอยู่นะแถวนี้เซเว่นก็มีตรงนี้ดูสภาพน่าจะ
อืม อ๋อตรงนี้โอเคมาจอดรถพรุ่งนี้มาวิ่งได้นะทางงานข้ามนี้
ได้ อืมนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
มาดูตลาดปลาด้วยพรุ่งนี้ตรงนี้เลย
โอ้
นู้นสวยเนาะแต่ว่าไอ้นั้น
เออ แต่ว่านั้นเมฆบังหมดแล้วอะ
เมฆมันบัง
อืมถ้าถ้าไม่มีเมฆเนาะ
เออสวยเลย
ลงไปสวยเป็นเป็นก้อนเลย วันนี้ก็ไปวิ่งแล้วนะ
และคืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์กับพิซซ่าหน้าเนื้อที่หิ้วมาจากเดินในยางคาเฟ่ พรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวไปวิ่งกันค่ะ แต่เรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องของคุณครูนิพา ส่วนเราก็นั่งชมวิว นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
เราก็มาเดินเล่น ตลาดชิงปลา
ที่หาดในยางนะคะ จะมีตลาดชิงปลา แต่เรามาเร็วเกินไป เรือนะคะ เขาจะขึ้นมาประมาณ แปดโมง เก้าโมงนะคะ ปลาสดๆจากเรือก็จะมาเทขายตรงนี้ มาแย่งกันมาชิงกันสนุกสนานกันไป โดยรอบนะคะ ก็มีร้านอาหารเช้า แต่เท่าที่สังเกตไม่มีร้านอาหารฮาลาลเลยอะ ต่อไปไม่แน่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเนาะ ใครสนใจก็มาเที่ยวชมได้นะคะ ส่วนเรานั้นขอลาจากตรงนี้ไปหาอาหารเช้ากันก่อน
นี่ในยางในทอนอะไรเงี้ย มาไงก่อน ตรงนี้มีไหม ไทยฟู้ด แคนาบิส ตรงนี้ ชา
ชา
ร้านอะไร
ร้านอาหารฮาลาลก็มีเยอะนะคะ แต่ปัญหาคือที่จอดรถ อืม สุดท้ายก็มาจอดตรงสี่แยกไฟแดงนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนไป ไปสำรวจว่ามีอะไรให้กินในมื้อเช้านี้บ้าง
เธอเอาอันนี้ไหม
เอาเอา อันนี้เออ ก็น่ากินอยู่นะ
เจียอะไรนะ
มื้อนี้ค่ะ ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ย่างจ้า ชื่อร้านอะไรเมื่อกี้ไก่ย่างอะไรนะเตาอั้งโล่อะไรสักอย่าง อร่อย เนื้อนุ่มค่ะ นั่นปีกอ๋อแยกเป็นปีก อันนี้แบบเนื้อล้วนนะคะ อันนี้ปีกกลางเล็กๆดีนะ ของชอบทั้งนั้นเลย แล้วก็กึ๋น แล้วก็ตับ เมื่อกี้แวะคาเฟ่ของโรงแรมนะคะ คาเฟ่แชร์ อันนี้เป็นน้ำอะโวคาโดปั่น อร่อย น้ำผสมอะโวคาโด อินทผลัม เม็ดเจีย อะไรอีกไหมเมื่อกี้ ไม่หมด
ได้มื้อเช้าแล้วก็เดินทางกันต่อไปเข้าเมืองภูเก็ตกันค่ะ
เป๋า ลืมอะไรอีกไหม
ดื่มแต่น้ำร้อน
โทรศัพท์ แล้วน้ำร้อนเหรอ มันไม่ใช่ของเรา อันนั้นไม่ใช่ของเรา
แต่ของผมได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ ไม่ได้ไปปิดปึ้ง ร้อนเลยข้างนอก รูปนี้สวยแต่ไม่เห็นหนังสือ ไปทางสายเก่าเลยนะ
กลับเข้าเมือง
มันแบบมีไฟแดง มันจะต้องวัดใจกัน
ให้ระวังเอาเอง
คืนนี้จะไปนอนกันที่โรงแรม The Blanket ค่ะ สำรวจในแผนที่แล้วคิดว่าน่าจะไม่หลงนะคะ กะว่าไปจอดรถตั้งไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอิน ไปเดินเล่นแถวนี้ก่อน วันนี้มีตลาดถนนคนเดินค่ะ
ไหนคะ blanket Where is the blanket
<laughs> ต้องหา ไอ้ที่เป็นโกดักอะอยู่ไหนอะ
มันมีอีกไหมไอ้โกดักนั่น
เออ ซอยไหนแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะโกดัก
อ่าแล้วเลี้ยวไปเข้าไปเลยเหรอ
อ่า เข้าในซอยนั้นแหละ
Mobile Dental นี่หรอ
อืม นั่นไง
นั่นไง The Blanket อ๋อ แล้วก็จอดตรงนั้นได้เลยใช่ไหม
ถึงแล้วใช่
จอดตรงไหนอะ ตรงนั้นก็ไม่จอดไหมอะ ตรงนี้ได้เลยเหรอ
อืม
แล้วมันอันนั้นไปไหม เราไปไปถามได้ไหมว่า
เออเราเข้า จอดเลยแหละ
ว่าตรงนู้นสถานีราชการอะไรอะไรตรงนั้นนะ
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้ได้ไหม
อันที่เราอืม ได้แหละ แต่ว่าเป็นร้าน
เป็นอันนั้นเป็น แล้วจอดตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นนะแฮปปี้ เราจะมาพักที่นี่แหละแต่ว่ามันรู้สึกมันแคบ
เออ Blanket Hotel น้องลองถามถามไปก่อน ได้ค่ะ จอดได้เลยค่ะ คุณพี่ต้องจอดเลยค่ะ มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ให้เช็คอินว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เที่ยงครึ่งไหม
เที่ยง
บ่ายโมงหรือยัง
อีกยี่สิบนาทีแบบ
อืม
ใส่ไม่ได้
งั้นเราก็ไปเดินเล่นก่อน
สั้นเกิน
สั้นเกิน
ไปทางไหนอะ
เดินทางนู้นดีกว่านะ ทางนี้ดีกว่า
น้องก็ไปได้นะน้อง
อ๋อนั่นน่ะคือคนภูเก็ตเดิมไป <laughs> คนภูเก็ตเดิมค่ะ
นั่นน้องร้านนวมินทร์ไง
อ๋อ ตรงนี้ร้านตรงนี้เป็นโรงแรมแล้วเราก็เดินออกมาทางนี้ ปักหมุดไว้นะคะ เดินหลงก็ปักหมุดไว้ค่ะ
ไม่หลงหรอกแถวเนี้ยบอกเลย
<laughs> ไม่หมายถึง
หลับตาเดินยังได้
นั้นคุณนิพาหมายถึงคนอื่นนะคะ ถ้าปักหมุดเลยค่ะจำไม่ได้ก็ปักหมุดอย่างเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาร้านไทม์นะคะ เป็นร้านอาหารฮาลาลนะคะ ก็ปักหมุดไว้แล้วก็เดินตามแผนที่ไปเรื่อยๆ
จะเอาโวนี่ใช่ไหม
ชื่อ
เลี้ยวซอยนี้แหละใช่ไหม
น่าจะ
เอาเธอถือ จี พี เอส
ถือกล้องก็ไม่ถ่ายถือจีพีเอสก็ไม่ดู
เออมันไม่ถ่าย เห็นละ เจอแล้วซอย มันก็น่าเดินนะ แต่ว่ามันเดินมันทางมันไม่น่ากลัว
อืม
เพราะว่ามันเป็นสัดส่วน ไม่มั่วกับรถ
Japanese restaurant
เนี่ยมันเป็นร้านมุสลิม
เนี่ยมาชาอัลลอฮ์
อ่า มาชาฮาลาน มาชาฮาลานตึ้ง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 
เข้ามาแวะไปข้างในก่อน
ไป
แต่ว่าร้านสวยดีนะ ร้านน่ารักดี สีแดงอันนี้ก็
นั่นไงทาง เนี่ยจะไม่เดิน เปิดไหม
Timeless.
เปิดไหมอันนั้น ทำไมเงียบจัง
เอาแล้ววันนี้ร้านปิด วันอาทิตย์ร้านเขาปิด เออ เราก็ไม่ได้หาข้อมูลแบบแน่นๆนะ กะว่า เออ เห็นแวบๆแหละว่าเปิดทุกวัน แต่น่าจะดูผิดเป็นวันร้านอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม วันอาทิตย์หยุดค่ะ อืม ได้ค่ะ เปลี่ยนแผน เพราะเมื่อกี้เราผ่านมาอีกร้านนะคะ ร้านอาหารฮาลาล ร้านมาชา ร้านนี้ก็ได้นะ ไปเข้าร้านค่ะ คนก็เยอะอยู่นะ มีที่นั่งไหมเนี่ย
ไหนลองถ่ายกันนะ กล้องเนี้ยชอบตรงที่มันเล็กไม่เทอะทะ
ดูหน้าสิ Do you want to change the table? พี่จะชูให้ทีละอย่าง
ใช่
ไปไหนต่อนี่
ไปเดินกลับโรงแรม
ไปกินไอติม
ไปไปกินร้านโทรี่อะไรนะ เออไป ตอนนี้เขาเริ่ม ปิดถนนกันแล้วนะคะ อายานมา กินตรงนี้ มาอีก โอเค
ใช่ไหมตากล้องขี้เกียจยืน นั่งถ่ายอย่างเดียวเลยฮะ
วันนี้ใส่ใจเรื่องเพื่อนมากเกินไปแล้วกลับมาใส่ใจตัวเองแต่เมื่อกี้ว่าจะไปกินไอติม ลืมเดินกลับโรงแรมเฉย เออ กลับมาพักผ่อนเอาแรงก่อนเพื่อที่จะไปเดินตลาดคนเดินช่วงเย็นนะคะ กลับมาทำภารกิจส่วนตัว มาพักผ่อนค่อยลุยกันต่อ ติดตามต่อ อี พี สอง นะทุกคน